สวัสดีครับผมเซลล์ต้อมซูซูกิพระราม2นะครับวันนี้ต้อมจะพามาดูในส่วนของหน้าจอ Android นะครับที่ทำแถมลูกค้าไปเนาะว่าสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูกันได้เลยนะครับ ลักษณะหน้าจอ Android นะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แบบนี้จะชัดขึ้นมาหน่อย นะครับพอเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จากเมื่อสักครู่นะครับตัวนี้สามารถดูในส่วนของกล้องบันทึกหน้าได้ด้วยนะครับ แอปพลิเคชันก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ Traffic นะครับ กดเข้าไปนะครับ จะลิงก์ตัวกล้องบันทึกหน้าอัตโนมัติเลยนะครับ กดกลับ กดปุ่ม Home นะครับ กลับมาหน้านี้ นะครับถ้าลูกค้าเข้าตำแหน่งเกียร์ R นะครับก็คือเกียร์ถอยนะครับ จะมีด้านหลังนะครับ จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวช่องกะระยะให้ด้วยนะครับ พอเราเข้าเกียร์ D ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ ตัวหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับลูกค้าสามารถลองใช้ได้เลยนะครับตัวนี้จะเชื่อมต่อกับตัว Google Play นะครับลูกค้า เข้าไปใช้งานโดยการป้อนในส่วนของอีเมลนะครับก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับก็เหมือนเรามีแท็บเล็ตอีกหนึ่งเครื่องนะครับไว้ในรถ โดยที่ไม่ต้องใส่ซิมนะครับลูกค้าสามารถปล่อย WIFI Hotspot นะครับหรือว่า Bluetooth นะครับก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานตัวหน้าจอได้เลยนะครับ ก็จะมี ในส่วนของ Bluetooth นะครับปรับในส่วนของตัว เสียงนะครับ Google Play นะครับ Netflix ก็มีนะครับYouTube ก็มีนะครับ หากลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนในการใช้จอที่ทางโชว์รูมแถมไปให้นะครับก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ